อืมลอง ปิดเสียงที่ พี ซีด้วย โอเค พอ มาตั้งค่า ตั้งค่าสดนี้ มันก็จะ ดีเลย์นิดนึง นี่ ดีเลย์ หกวิได้ ลองเปิดไฟดู น่าจะช่วย โอเคความสว่างนี้ได้เลย ได้ เพราะว่า เราเปิด ไฟละ มุมนี้ก็เอาไว้ สาธิต เพราะว่าค่อนข้าง มี เรียกว่า ค่อนข้าง ตำแหน่งได้ ก็จะมี อุปกรณ์ที่เรา setting บ้าง บางอันที่ อาจจะ ไม่รองรับ อันนี้ก็ลอง ลองปากกา อันนี้ไม่แน่ใจว่า มันสว่างเกินไปหรือเปล่า ก็เลยจะลอง ขูดขูดขีดขีดดูก่อน เออ เห็นชัดอยู่ เห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะลอง ไลฟ์ จัดตารางที่จะไลฟ์ แล้วก็ อาจจะพูดแรกๆอาจจะพูดน้อยหน่อย ก็อาจจะเน้นไปที่ การวาดรูปนะเพื่อที่ บางทีเราอาจจะ ปิดเสียงนะ หรือว่า เนี่ยสมมติว่า มันมีเสียงรบกวนมากใช่ไหม เราก็กดปิดเสียงอย่างนี้ พอเรากดเปิดเสียง มันก็จะเริ่มมีเสียง รอบข้างเข้ามา ในไมโครโฟนบ้าง ถ้าเกิดเรา จัดสรรมันอะไรพวกนี้ไม่ดี อย่างเงี้ย เวลาไอ้กระดาษตัวเนี้ย เวลาเราสาธิตใช่ไหม มันก็จะ ไปโยงกับไอ้ตัวที่เป็น เป็นไวท์บอร์ด เราก็สามารถที่จะ อธิบายได้ว่า เนื้อหาที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย มัน มันควรจะ เรียกว่าไง มันควรจะ พูดถึงลักษณะเนื้อหาแบบไหน ที่ เราสามารถที่จะ ไลฟ์ ไปได้ แล้วก็ไม่ต้อง ติดขัดก็คือ เข้าสู่เนื้อหาเลย ก็เข้าประเด็นเลยนะ ไม่ต้อง อย่างพวกเนี้ย อย่างพวก ไอ โซ ใช่ไหม มันก็สามารถที่จะ วาดสาธิตนะ บอกได้ ก็พูดไป สามสิบ องศาอย่างเงี้ย ก็อาจจะมี รูปที่เรา ปริ้น รูปที่เราอาจจะปริ้นมา เราก็เอามา insert insert ได้เลย นอกจากเรา insert ตัวนั้นแล้ว เราก็สามารถ insert ตัวนี้ได้ด้วย เพราะว่า เราทำให้มันง่าย เราแค่ให้ภาพชัด เสียงชัด แล้วก็เนื้อหาเองก็ต้องเป็นเนื้อหาที่กระชับนะได้ใจความ เดี๋ยวจะลองย้อนฟังดู